สวัสดีครับอะตอม Money Diaries ครับ วันนี้เรามาคุยกันในเรื่องของการออมเงินด้วยประกันชีวิตแบบสะสมทรัพย์นะครับ ประกันชีวิตสะสมทรัพย์หรือประกันออมทรัพย์เนี่ย หรือบางคนก็จะเรียกว่าประกันที่เน้นเรื่องของการออมเงินเนี่ย วันนี้เรามาคุยกันว่าข้อดีนะครับ จุดดีจุดเด่นของมัน แล้วก็มันเหมาะสมกับใคร ต้องบอกว่าหลายๆคนอาจจะรู้จักประกันสะสมทรัพย์เนี่ยด้วยลักษณะของการออมเงินสั้นๆ หรือออมเงินเพื่อลดหย่อนภาษีนะครับ หรือบางคนก็อาจจะมองว่าเป็นการเก็บออมเงินที่ได้รับผลตอบแทนเนี่ยดีกว่าดอกเบี้ยเงินฝากของธนาคารที่เราเอาเงินไปฝากไว้นะครับ แล้วก็ยังได้ความคุ้มครองชีวิตอีกด้วย เดี๋ยวเราลองมาดูกันครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยข้อดีของมันมีอะไรบ้าง แล้วก็มันเหมาะสมกับใครที่จะสามารถเอามาใช้ในแผนการออมเงินที่ทำให้เกิดประโยชน์สูงสุดนะครับ ข้อดีเลยนะครับคือการออมเงินด้วยประกันชีวิตเนี่ยเนื่องจากพอมันเป็นประกันชีวิตครับสิ่งที่เราจะได้เขาเรียกว่าความคุ้มครองกรณีเราสูญเสียชีวิต หมายความว่าถ้าเกิดเราเกิดเหตุสูญเสียชีวิตนะครับเราจะได้รับเงินเอาประกันนะครับซึ่งเงินเอาประกันภัยเนี่ยคือเงินที่มากกว่าเบี้ยประกันที่เราจ่ายไปนั่นเองนั่นหมายความว่าโอกาสขาดทุนจากการที่วันนี้เราอาจจะเกิดเหตุสูญเสียจากการถือประกันเนี่ยมันแทบไม่มีนะครับแปลว่านี่คือข้อดีข้อเด่นละว่าการออมเงินในธนาคารหรือการออมเงินในสินทรัพย์ประเภทอื่นๆเนี่ยไม่ได้มีส่วนนี้เพิ่มเติมให้คือผลประโยชน์ความคุ้มครองนะครับแล้วก็ผลตอบแทนนะครับที่เราได้เมื่อเราอยู่ครบสัญญาเนี่ยก็ต้องถือว่าเป็นสินค้าที่การันตีด้วยนะว่าอยู่ครบสัญญาจะได้เงินเท่าไหร่นะครับแล้วก็มากกว่าเบี้ยประกันที่เราส่งไปนั่นเองนะครับแต่ผมเชื่อเลยครับว่าหลายคนอาจจะมองว่าการออมเงินด้วยประกันเนี่ยหนึ่งเลยผลตอบแทนน้อยนะครับหรือมีระยะการส่งเบี้ยที่ยาวแต่ว่าต้องบอกงี้ครับว่าเนื่องจากการออมเงินด้วยประกันเนี่ยเขาให้เรื่องของสิทธิประโยชน์ทางการลดหย่อนภาษีได้สูงสุดเนี่ยถึง หนึ่งแสน บาทเลยทีเดียวก็เรียกว่ายังเป็นออปชันที่น่าสนใจนะครับวันนี้ผมมีหนึ่งตัวมาเล่าให้ฟังนะครับสำหรับประกันออมทรัพย์นะครับต้องบอกว่าเป็นออมทรัพย์ออมคุ้มคุ้ม Extra สิบทับห้า จาก KWI ประกันชีวิตครับลองมาดูรายละเอียดกันครับว่าประกันตัวนี้นะครับมีระยะการส่งแบบไหนแล้วความคุ้มครองรวมถึงผลประโยชน์ที่จะได้รับจากกรมธรรม์จะเป็นอย่างไรบ้างมาดูกันครับข้อที่หนึ่งนะครับประกันนี้มีความคุ้มครองยาวสิบปีโดยชำระเบี้ยประกันเนี่ยเพียงห้าปีเท่านั้นนะครับข้อที่สองครับให้ผลประโยชน์แบบการันตีตลอดสัญญาสูงสุดถึง ห้าร้อยห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของทุนประกัน ข้อที่สามครับให้ความคุ้มครองชีวิตแบบเพิ่มขึ้นต่อเนื่องทุกปีสูงสุด ห้าร้อยห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ตั้งแต่ปีกรมธรรม์ที่ห้าเป็นต้นไปข้อที่สี่ครับสามารถใช้สิทธิลดหย่อนภาษีได้สูงสุดถึง หนึ่งแสน บาทเลยทีเดียว ข้อที่ห้าครับไม่ต้องตรวจสุขภาพข้อที่หกครับซื้อง่ายโดยสามารถซื้อผ่านออนไลน์ก็ได้หรือซื้อผ่านเบอร์โทร ศูนย์ สอง ศูนย์ สาม สาม เก้าพัน ก็ได้นะครับ ก็ต้องบอกว่าเราสามารถซื้อประกันได้อย่างง่ายดายมากยิ่งขึ้นเลยนะครับในยุคปัจจุบันเราลองมาเจาะลึกกันอีกนิดหนึ่งนะครับ ผมยกตัวอย่าง สอง กรณี กรณีที่ หนึ่ง คือเราไม่เกิดเหตุสูญเสียใดๆ คือเราอยู่ครบสัญญานะครับ ทุกสิ้นปีกรมธรรม์ที่ เจ็ด แปด เก้า นะครับ สาม ปีนี้เราจะได้รับเงินคืน ห้าเปอร์เซ็นต์ ของเงินเอาประกันภัยนั่นเอง และถ้าเกิดเราอยู่จนครบสัญญานะครับ ณ สิ้นปีกรมธรรม์ปีที่ สิบ เราจะได้รับเงินคืน ห้าร้อยสี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของเงินเอาประกันภัย หรือถ้ารวมแล้วนะครับ ผลประโยชน์ตลอดสัญญาเนี่ยได้รับสูงสุดถึง ห้าร้อยห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของเงินเอาประกันภัยเลยทีเดียว เรียกได้ว่าผลประโยชน์ตรงนี้ถือว่าให้ค่อนข้างสูงเลยทีเดียวนะครับ กรณีที่สองครับ หากเกิดเหตุสูญเสียนะครับ ผู้ที่ได้รับผลประโยชน์เนี่ยจะเป็นผู้รับผลประโยชน์นะครับ ไม่ใช่ผู้เอาประกันแล้วนะ ผู้รับผลประโยชน์คือคนที่เราระบุไว้ในกรมธรรม์ครับว่าเขาได้จะได้รับเงินในส่วนนี้ไป ซึ่งหากเรานะครับมีการเสียชีวิตเนี่ยในปีกรมธรรม์ที่หนึ่ง ผู้รับผลประโยชน์จะได้รับเงิน หนึ่งร้อยสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ของเงินเอาประกันภัยส่วนปีที่สองนะครับ หากเกิดเหตุสูญเสียชีวิต ผู้รับผลประโยชน์จะได้ สองร้อยยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ ของเงินเอาประกันภัย ในปีที่สามครับ หากเกิดเหตุสูญเสียชีวิต ผู้รับผลประโยชน์จะได้รับ สามร้อยสามสิบสามเปอร์เซ็นต์ ของเงินเอาประกันภัย และก็ในปีที่สี่นะครับ หากเกิดเหตุสูญเสียชีวิต ผู้รับผลประโยชน์จะได้รับผลประโยชน์เนี่ย สี่ร้อยสี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ของเงินเอาประกันภัย แต่หากเกิดเหตุสูญเสียชีวิตในปีที่ห้าเป็นต้นไป คือตั้งแต่ปีที่ห้านะครับ จนถึงปีที่สิบเนี่ย ผู้รับผลประโยชน์จะได้รับผลประโยชน์สูงสุด ห้าร้อยห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของเงินเอาประกันภัย หรือผมพูดอีกไงหนึ่งครับว่า เอ่อ เงินเบี้ยประกันที่เราจ่ายไปเนี่ยกับผลประโยชน์กรณีสูญเสียชีวิตเนี่ย ยังไงผลประโยชน์กรณีเกิดเหตุสูญเสียชีวิตเนี่ยยังไงเราก็จะได้รับมากกว่าเบี้ยประกันที่จ่ายไปอย่างแน่นอนนะครับ นี่คือคุณค่าของประกันชีวิตด้วย ต้องบอกว่าเป็นการออมเงินที่ยังมีความคุ้มครองไปในตัวด้วยนะครับ และที่สำคัญครับ หากเราซื้อประกันแผนนี้นะครับ ในช่วงเวลานี้นะครับ ตั้งแต่ สิบหก มกราคมจนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก หรือจนกว่าโควต้าจะหมดนะครับ เราจะได้ส่วนลดของเบี้ยประกันเนี่ยปีละ แปดเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียว เรียกว่าออมคุ้ม และก็ยังได้ส่วนลดค่าเบี้ยอีกด้วยนะครับลองมาดูตัวอย่างกันสักเล็กน้อยนะครับ กรณีเงินเอาประกันภัย สามหมื่นห้าพัน บาท เราจะจ่ายเบี้ยประกันเพียง สามหมื่นสองพันสองร้อย บาทต่อปีนะครับ จากปกติเบี้ยประกันจะจ่ายเท่าเงินเอาประกันภัย และในสิ้นปีกรมธรรม์ที่ เจ็ดถึงเก้า เราจะได้รับเงินคืน ห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ คิดเป็นเงิน หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาท และปีสุดท้ายเมื่อครบสัญญาเราจะได้ ห้าร้อยสี่สิบเปอร์เซ็นต์ หรือคิดเป็นเงิน หนึ่งแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนั่นเอง รวมแล้วนะครับ เบี้ยประกันที่เราจ่ายไปคือ หนึ่งแสนหกหมื่นหนึ่งพัน บาท เราจะได้รับผลประโยชน์รวม หนึ่งแส นเก้าหมื่นสี่พันสองร้อยห้าสิบ บาท เรียกว่ากำไรเยอะพอสมควรเลยนะครับ โดยคิดเป็นอัตราผลตอบแทน หรือว่า ไอ อาร์ อาร์ เนี่ยอยู่ที่ สองจุดสามแปดเปอร์เซ็นต์ เลย อีกหนึ่งกรณีนะครับ เกิดเราสูญเสียขึ้นมา ตามที่เล่าให้ฟังข้างต้นนะครับ ว่าจะมีการจ่ายผลประโยชน์ในส่วนนี้ตั้งแต่ หนึ่งร้อยสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ถึงสูงสุด ห้าร้อยห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ขึ้นอยู่กับปีที่เกิดเหตุสูญเสียนั่นเองครับ จะเห็นได้ว่าการออมเงินด้วยประกันตัวนี้นะครับ เรียกว่าดีสุดๆเลยนะแล้วก็เหมาะกับคนทุกคนด้วยครับ ไม่ว่าคนที่เป็นพนักงานประจำต้องการซื้อเพื่อออมระยะสั้นๆนะครับ หรือการเอาไปออมเงิน แล้วก็ได้สิทธิในการลดหย่อนภาษี รวมถึงเจ้าของกิจการที่มีระยะเวลาในการออมเงินไม่ยาวมากนักนะครับ หรือจะเป็นน้องๆนะครับ เป็นคุณพ่อคุณแม่ที่สามารถซื้อประกันตัวนี้เพื่อออมเงินเพื่อลูกๆได้นะครับ ต้องบอกว่าเหมาะสมกับทุกเพศทุกวัย แล้วก็เหมาะกับทุกคนจริงๆนะครับ แล้วก็ต้องบอกว่าเอาแบบประกันนี้นะครับ สามารถเริ่มซื้อได้เนี่ยตั้งแต่ หนึ่ง เดือน หนึ่ง วันจนถึงอายุ หกสิบห้า ปี แล้วก็เงินเอาประกันภัยขั้นต่ำคือ สามหมื่นห้าพัน บาท หรือคิดเป็นเบี้ยประกันคือ สามหมื่นสองพันสองร้อย บาทนั่นเองนะครับ ก็ผมเชื่อว่าหลายๆคนน่าจะมองเห็นนะ ว่าเราสามารถออมสั้นๆ ด้วยเงินที่ไม่ได้สูงมากนะครับ หรือเอาไปใช้ในการลดหย่อนภาษีได้ อันนี้ก็น่าจะไปตอบโจทย์กับคนหลายๆคนหลายๆประเภทอย่างที่ผมเล่ามาให้ฟังข้างต้นเลยนะครับ และแบบประกันนี้นะครับ ถ้าเกิดเราจะซื้อเนี่ยก็สามารถเลือกงวดชำระเนี่ยได้แบบรายปีเท่านั้นนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าใครสนใจสามารถเข้าไปซื้อผ่านทางออนไลน์ตาม คิว อาร์ Code ที่โชว์นี้ได้ หรือใต้ description ครับ ผมก็จะมีทิ้งลิงก์ไว้ให้ หรือทางเบอร์โทรศัพท์ครับ ศูนย์ สอง ศูนย์ สาม สาม เก้าพัน ได้เลยนะครับ วันนี้หวังว่าจะเป็นประโยชน์ครับว่าเวลาที่เราวางแผนการออมเงินเนี่ยมันไม่ได้มีแต่ออปชันของการฝากเงินเพียงอย่างเดียว แต่เรายังสามารถออมเงินผ่านประกันชีวิตแบบนี้ได้เช่นกัน ซึ่งเราได้ทั้งความคุ้มครอง ได้ทั้งการการันตีเงินปลายทางเมื่อครบสัญญานะครับ รวมถึงได้สิทธิพิเศษนะครับ ก็คือสิทธิประโยชน์ของกรณีเกิดเหตุสูญเสียชีวิตนั่นเอง เพราะนี่คือการออมเงินผ่านประกันออมทรัพย์นั่นเองนะครับ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับ แล้วก็เชื่อครับว่าหลายๆคนกำลังมองหาอยู่ก็อย่าพลาดการติดตามจะประกันดีๆจาก KWI ประกันชีวิตนะครับ วันนี้ตอมขอลาไปก่อนครับ แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า วันนี้ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ